24 นะคะ นำแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวโดยท่านอาจารย์ไสวนะคะ ขอมอบเวลาให้อาจารย์ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ สำหรับ คำอธิษฐานวันนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆตั้งแต่การนมัสการแล้วเป็นพระพรอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเมื่อเราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าก็กำลังเปลี่ยนเรานะครับ แล้วการอธิษฐานนะครับซึ่งตรงกับหัวข้อเฝ้าเดี่ยวนะครับสำหรับ หลักการ8ประการในการเป็นสาวก นั่นเป็นสิ่งที่ เป็นหลักเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าการที่เราจะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ จริงๆถ้าเราดำเนินโดยวิญญาณที่บังเกิดใหม่ก็จะไม่รู้สึก เป็นภาระเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าและพระวจนะคำของเจ้าวันนี้ในพระธรรมโรมบทที่13ข้อ1นะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการอธิษฐาน หลักการ8ประการในการเป็นสาวกอย่างมากเลยครับ ครับ ข้อ1นะครับทุกคน ทุกคนทุกคน จงยอมอยู่ภายใต้ผู้บังคับ ของ ยอมอยู่ใต้บังคับของผู้มีอำนาจปกครองเพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้นผู้ที่ขัดขวางอำนาจนั้น ก็ขัดขืนผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งและผู้ที่ขัดขืนนั้นก็จะต้องถูกพิพากษาโทษ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความดีแต่เป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านทั้งหลายไม่อยากกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดีแล้วท่านก็จะเป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้นขอพี่น้องสงบใจอีกครั้งนะครับ พระเจ้าบิดาถวายสาธุการแด่พระองค์พระองค์เจ้าข้าขอเบิกตาเราทั้งหลายเปิดตาใจเราทั้งหลายที่เห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระคำของพระเจ้าและขอบคุณเจ้าที่พระคำของพระองค์จะสร้างชีวิตเรา ให้เราดำเนินตามวิญญาณที่บังเกิดใหม่วิญญาณที่กลับใจใหม่และวิญญาณใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานแก่เราในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ ผมให้ชื่อหัวข้อนะครับในการเฝ้าเดี่ยวแบบ 3L นะครับเฝ้าเดี่ยวแบบ 3L หัวข้อก็คือ ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพระคริสต์ให้เรายอม อยู่ภายใต้การปกครองของพระคริสต์ นะครับข้อที่หนึ่งเราเริ่มต้นเลยนะครับทุกคนจงยอมอยู่ภายใต้ บังคับของผู้มีอำนาจปกครอง ทุกคนจึงพระวจนะคำของพระเจ้าใช้ตรงนี้นะครับทุกคนจง หมายความว่าให้เป็น การยอมที่ออกจากจิตใจของเรา นะครับจิตใจของเราเหมือนอย่างในพระธรรมในพระธรรม โรมบทที่12นะครับบทที่12ข้อ2บอกว่าเหตุฉะนั้น จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่ นะครับจงยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่เพื่อท่านจะ ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรที่มาจากพระเจ้านะครับยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่นะครับเพื่อเราจะ รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับเราจะไม่อยู่ภายใต้ ยุคนี้ ขณะนี้นะครับแต่ยอมอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงจิตใจของพระเจ้าให้เราทุกคนยอมอยู่ภายใต้บังคับของผู้มีอำนาจปกครอง นะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าคำของพระเจ้าได้พูดถึงว่าการที่เราจะยอมอยู่ได้นะ มันเป็นผลจากการที่ เราเองนะครับรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ นะครับเมื่อรับการเปลี่ยนแปลงก็คืออย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่ จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจะ เปลี่ยนใหม่ เพื่อเราทั้งหลายจะทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าและจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรยอดเยี่ยมถ้าเรารับการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะรู้ว่า อะไรดีและอะไรชอบพระทัยและอะไรยอดเยี่ยม ดังนั้น พระคำของเจ้าวันนี้กำลังบอกให้เราอยู่ภายใต้การปกครองของระบบการปกครองของบ้านเมืองนะ อยู่ภายใต้ของผู้มีอำนาจการปกครองก็คือผู้ปกครองระดับประเทศนะครับและแม้แต่ทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะระดับตำบลนะครับเทศบาลที่ขอความร่วมมือนะครับขอให้เรา เมื่อมีกฎบังคับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายให้เสียภาษีให้ทำอะไรให้เราอยู่ภายใต้ ระบบของบ้านเมืองนะครับ เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะและผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น พี่น้องครับอันนี้ขอโยงไปหาบริบทนิดนึงพอดีเหตุการณ์ขนาดนั้นนะครับ เหตุการณ์ที่คริสเตียนเราโดนข่มเหงแล้วเราได้ สมัยนั้นนะครับเหตุการณ์ที่ตอนที่อาจารย์เปาโลกำลังเขียนหนังสือนี้เป็นช่วงที่ คนยิวหรืออิสราเอลนะครับ ได้รวมตัวกันแล้วก็ได้ทำตามใจของเขาในการที่ต่อสู้กับอำนาจของโรม นะครับคือรวมตัวกันในการที่ไม่ยอมถูกข่มเหงในสิ่งเหล่านี้นะครับก่อการกบฏขึ้นมาแล้วก็ได้ มีอำนาจของฟาโรห์นะได้สั่ง นะครับได้สั่งที่จะลงโทษหรือจัดการเหล่านี้ดังนั้นเปาโลจึง หนุนใจพี่น้องคริสเตียนนะครับให้ยอมอยู่ภายใต้อำนาจเถิดเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้ายหรือดีนะครับ พระเจ้าทรงให้สิ่งเหล่านั้นนะครับรวมตัวกันส่งผลดีแก่เรา บางทีเราดูว่าเอ้ยไม่ได้มันไม่ถูกต้องเลยเราต้องกบฏนะครับ โดยพระเจ้าคำของเจ้าตรงนี้หนุนใจเราเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้ามีแผนการที่ดี ดีไม่ใช่ดีธรรมดานะครับดียอดเยี่ยมนะครับ ดียอดเยี่ยมการต่อสู้นะบางที ดีไหมบางทีมันดูว่าดีนะแต่กลับกลายเป็นว่ามันส่งผลเสียมากกว่า และโดยเพราะเหตุการณ์ที่ เปาโลเห็นว่าการกระทำนี้ถ้ายอมจำนนอยู่ภายใต้บังคับของผู้ปกครอง จะมีผลในการประกาศข่าวประเสริฐเพราะแทนที่จะรวมกันนะครับคิดในการที่ต่อสู้นะครับแล้วเอาเวลานั้นนะครับ เรายอมสงบนะครับ แล้วมาคิดในการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็สองนะครับเหตุฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นสิ่งนี้นะครับเปาโลบอกขอเลยนะครับว่า พี่น้อง การที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืน ผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นและผู้ที่ขัดขืนนั้นก็จะต้องถูกพิพากษาลงโทษในสมัยนั้น หลังจากที่ คุณยิวนะครับพี่น้องคริสเตียนถูกจับก็ถูกลงโทษนะครับในข้อหาที่กบฏแต่เปาโลบอกว่าอย่าเลยให้เชื่อฟัง พี่น้อง แล้วก็โยงมาหาจริงๆพูดถึงการปกครองในคริสตจักรด้วย เพราะว่าการอยู่ภายใต้อำนาจตรงนี้นะครับเมื่อเราอ่านพระวจนะคำของเจ้าพระเจ้าก็ต้องการให้เราโฟกัสมาที่เราด้วย คือยอมอยู่ภายใต้อำนาจหรือว่าภายใต้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นในคริสตจักรซึ่งก็มีศิษยาภิบาล ผู้นำกลุ่มนะครับประธานกลุ่มผู้นำแกนนำซึ่ง ทุกคนที่ พระเจ้าทรงแต่งตั้งศิษยาภิบาลนะครับภาพศิษยาภิบาลก็มอบหมายหน้าที่ให้ ผู้นำ แต่ละคนนะครับไม่ว่าเป็นผู้นำกลุ่มผู้นำกิจกรรมหรือผู้นำ ฝ่ายต่างๆในการร่วมกันดูแลเพื่อให้งานของคริสตจักรเคลื่อนไป และสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะครับเราอาจจะ ขัดใจเราหรือไม่ถูกใจเราและต่อสู้มันทำให้เสียเวลา นะครับทำให้เสียเวลาและทำให้แทนที่เราจะมุ่งไปในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าบางทีเรากลับกลายมาต่อสู้กันเองหมายถึงว่ามาขัดขืนกันเองพี่น้องครับเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าบอกว่าให้ยอม อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองไม่ว่าจะเป็นของบ้านเมืองหรือในคริสตจักรเหตุฉะนั้นนะครับ การขัดขืนก็เป็นการเหมือนกับทำให้เสียเวลา นะครับและทั้งการขัดขืนต่อบ้านเมืองนะครับก็ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายซึ่งมันมีผลต่อ เราด้วยนะครับข้อ3นะครับ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดีแต่เป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่วถ้าไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าฉะนั้นจงประพฤติแต่ความดีแล้วท่านก็จะเป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้น สิ่งนี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่า ให้เรา ทำแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีนะครับ ให้ยอมจำนนแล้วก็ให้เชื่อฟังผู้มีอำนาจ ครอบครองบ้านเมือง พี่น้องครับและขณะเดียวกัน แล้วบางทีผู้มีอำนาจหลายคนนะครับ ถ้าเขาทำโดยที่ขัดต่อตัวบทกฎหมาย นะครับและทำตามใจตัวเราเราก็ไม่จำเป็นต้องทำตาม นะครับถ้าสิ่งใดที่ขัดต่อตัวบทกฎหมายของบ้านเมืองและในการที่ใช้อำนาจที่ผิดนะครับ นี่คือสิ่งที่ เราเองเราต้องพิจารณาและขณะเดียวกัน ไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามในเมื่อนำไปสู่สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับตรงนั้นแต่ เราน้อมใจยอมฟังพระเจ้านะครับน้อมใจยอมฟังพระเจ้า นะครับจงฉลาด เหมือนงูสุภาพเหมือนนกพิราบ ฉลาดเหมือนงูคือเราไม่ชนเราไม่ต้องไปเผชิญหน้าไม่ต้องต่อสู้นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับเราให้ดำเนินชีวิตในการทำดีนะครับทำความดี เราเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงอวยพรนะครับและให้เรารู้ว่าทุกเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าให้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เกิดผลดีแก่เรา ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตในการประพฤติแต่ความดีเราก็จะเป็นที่ชอบใจของผู้มีอำนาจนั้นนะครับในคริสตจักรทำให้งานของเจ้าสำเร็จนะครับเราจะไม่เสียเวลากับการที่ คิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ 3L วันนี้นะครับ 3L L ที่1ข้อที่1นะครับ L1 ข้อที่1สำหรับหัวข้อคือยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพระคริสต์ L1 ข้อ1ให้ นะครับให้เรารู้ว่านะครับก็คือ เราจะไม่ต่อสู้นะครับ แต่ให้เรายอมนะครับยอมอยู่ภายใต้การปกครอง ของบ้านเมืองนะครับยอมอยู่ภายใต้ การปกครองของบ้านเมืองและของคริสตจักร L1 ข้อ2นะครับเพราะว่า ให้เราไม่ขัดขืนนะครับไม่ขัดขืนต่อสู้นะครับ และไม่ขัดขืนเพราะการต่อสู้นั้น เรากำลังต่อสู้พระเจ้าผู้แต่งตั้งผู้ที่มีอำนาจนั้น L1 ข้อ 3 นะครับให้เราประพฤติแต่สิ่งที่ดีนะครับทำให้เป็นประโยชน์ ทำให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับต่อคริสตจักรและบ้านเมืองนะครับและขอบคุณพระเจ้าและสำหรับโครงการของเรานะครับของคริสตจักรเราก็จะมีโอกาสที่จะไปเก็บขยะรอบๆชุมชนนะครับการที่เราเข้าไปช่วยนะครับดูแล ไปติดเตียงนะครับนี่โครงการที่กำลังเกิดขึ้นในคริสตจักรในปีนี้ที่เราจะทำนะครับและการที่เรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุนะครับและแม้แต่ผู้เจ็บป่วยผู้ที่มีความ ยากจนหรือต้องการตรงนี้ นะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับดังนั้น วันนี้ขอหนุนใจพี่น้องว่าให้เรา ยอมอยู่ภายใต้การปกครองนะครับของพระคริสต์ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองของบ้านเมืองหรือการปกครองฝ่ายวิญญาณให้เรายอมนะครับขอเจ้าอวยพรครับ
อาเมน ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปัน เฝ้าเดี่ยวแบบ 3L โดยท่านอาจารย์ไสวนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีท่าทีแห่งการยอมที่ออกมาจากจิตใจของเรานะคะ ยอมที่ออกมาจากจิตใจของเรา เมื่อเรายอมที่ออกมาจากจิตใจของเราแล้ว เราจะมีสันติสุขนะคะพี่น้อง เราจะไม่มีการต่อสู้ไม่ขัดขืนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาคิดสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่เราจะประพฤติแต่ความดี ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะเป็นความสว่างที่ส่องออกไป ช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับคำสอนในพระคำของพระเจ้าเนี่ย เป็นคำสอน แบบพระเยซูคือเจริญสี่ด้าน นะครับก็คือทั้งฝ่ายจิตวิญญาณ ฝ่ายสติปัญญา อะไรที่เราใช้ความเชื่อก็ใช้ความเชื่อ อะไรที่เราใช้สติปัญญาต้องใช้สติปัญญา ฝ่ายร่างกายก็ต้องดูแลร่างกายแล้วฝ่ายสังคมคำสอนในเช้านี้ก็พูดถึง เกี่ยวข้องกับฝ่ายสังคม นะครับเชื่อฟังรัฐบาลที่ปกครอง ปฏิบัติตามด้วยความรักต่อทุกคน ชีวิตเราส่วนใหญ่6วัน5วัน เด็กอยู่ในโรงเรียน คนทำงานอยู่ในที่ทำงาน ดังนั้นเราเกี่ยวข้องกับสังคมโดยตรง นะครับ คำสอนในเช้านี้ก็คือให้เราอยู่ใต้อำนาจของ พระเจ้า ก็คืออยู่ใต้อำนาจการปกครองของรัฐ นะครับการที่เราอยู่ใต้อำนาจการปกครองของรัฐเท่ากับอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า ผู้ขัดขืน ก็คือขัดขืนอำนาจของพระเจ้า นะครับจะถูกพิพากษาอันนี้เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสกับเรา ดังนั้นพระประสงค์ของพระเจ้าให้พี่น้องรู้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยให้มนุษย์อยู่อย่างสงบสุข นะครับถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายมันวุ่นวายนะครับดังนั้นพระเจ้าประทานอำนาจให้ผู้ปกครองประเทศ นะครับปัจจุบันมันมีกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลก็คือการไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น รัฐบาล ก็คือหมายถึงรัฐบาลพระเจ้าให้ประเทศต่างๆปกครอง นะครับอย่างมีระเบียบ ระเบียบก็คือดิสซิปลินวินัยนั่นเองนั้นเราต้องมีวินัย นะครับปกครองอย่างยุติธรรมพระเจ้าประทานรัฐบาลเป็นผู้แทนพระองค์ อาเมนไหม นะครับรัฐบาลคือผู้แทนของพระเจ้า พลเมืองก็คือเราเนี่ยเชื่อฟังกฎหมาย ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอาเมนไหมและพี่น้องจะรับพระพร นะครับก็คือเป็นบุตรที่พระเจ้าชอบพระทัยสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าคำสอนอย่าง ครบบริบูรณ์ที่ทรงประทานพรแก่เราพระบิดาเจ้าเพื่อที่เราเป็นชอบพระทัยต่อสายพระเนตรของพระเจ้าและต่อสายตาของมนุษย์ทั้งปวงขอบคุณพระบิดาเจ้าอวยพรแก่อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทานผู้ที่ทำงานจะรับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าและขอบคุณพระบิดาเจ้าที่เราจะรับพรอย่างทวีคูณในปีนี้และจบลงที่สุภาษิตบทที่2:20กล่าวว่าเจ้าควรเดินในทางของคนดีรักษาวิถีของคนชอบธรรมในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนฮาเลลูยา
อาเมน
ขอบพระคุณพระเจ้า